เกษตรกรเฮทั้งประเทศเตรียมรับทรัพย์เป่าตุงกันได้เลย จุรินทร์คิกออฟประกันรายได้ห้าพืช ไม่ว่าจะเป็นข้าว มันสำปะหลัง ยางพารา ข้าวโพดสัตว์เลี้ยงตามสัญญาประกันรายได้ หลังเป็นรัฐบาลลุยปีสองต่อเนื่อง นัด ยี่สิบห้า กันยายนนี้ ส่วนรายละเอียดข่าวจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ก่อนรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะพี่บุ๋มได้มีการลงคลิปไปนะคะ ว่ามีการเคาะประกันรายได้มันสำปะหลังนะคะ แล้วก็มีชาวแฟนเพจนะคะ แล้วก็ทาง YouTube เนี่ยสอบถามแม่บุ๋มกันเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะ ถึงเงินประกันรายได้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าว มันสำปะหลัง ข้าวโพดสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็ยางพารานะคะ วันนี้ก็หาข้อมูลมาฝากกันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจนะคะแม่บุ๋มก็ไปอ่านจากเว็บไซต์นี้นะคะ ใครอยากอ่านเองก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนะคะ นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ มีการจัดสัมมนาโครงการประกันรายได้สินค้า ห้า ชนิด ได้แก่ข้าว มันสำปะหลัง ข้าวโพดสัตว์เลี้ยง ปาล์มน้ำมัน และยางพารา ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เพื่อมอบนโยบายทิศทางการค้าผู้ประกอบการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และติดตามผลการดำเนินการโครงการประกันรายได้สินค้าเกษตร ห้า สินค้า โครงการประกันรายได้สินค้าเกษตร ห้า พืช สินค้าเกษตร เป็นไปตามที่คณะรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภา เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งได้กำหนดเป็นนโยบายเร่งด่วน เรื่องที่สี่ การให้ความช่วยเหลือเกษตรกรและพัฒนานวัตกรรม กำหนดเป้าหมายรายได้เกษตรกรให้สามารถมีรายได้จากผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพในสินค้าเกษตรสำคัญ นายเกรียงศักดิ์ นายกสมาคมโรงสีข้าวไทย ในฐานะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ในคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกร ผู้ปลูกข้าวปีหนึ่งกล่าวว่า โครงการประกันรายได้เป็นโครงการที่ภาครัฐได้ให้ความช่วยเหลือชาวนา ซึ่งเป็นโครงการที่ดี เป็นการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรในราคาที่เหมาะสม และปล่อยให้สินค้าเกษตรกรเป็นไปตามกลไกตลาด ซึ่งตรงนี้ก็ได้ใช้มาแล้วในรอบหนึ่งปี แต่เนื่องจากว่าในปีนี้ราคาข้าวโดยหลัก ข้าวหอมมะลิในปีก่อนหน้านี้ได้ราคาดี ข้าวเหนียวก็ราคาดี แต่ปีนี้ก็ยังคิดว่าข้าวเหนียวยังคงราคาดีต่อเนื่อง สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือข้าวหอมมะลิ ซึ่งปัจจุบันราคาข้าวเปลือกหอมมะลิต้นฤดูประเมินราคาแนวโน้มจะต่ำกว่าปีที่แล้วเนื่องจากว่าราคาข้าวหอมมะลิอยู่ในมือผู้ประกอบการ ปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสองทับหกสาม ราคาปรับตัวลดลงมาก จากปัจจุบันปีที่แล้วราคาข้าวเปลือกอยู่ในเกณฑ์ราคา หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นบาทต่อตัน แต่ปัจจุบัน หนึ่งจุดสองห้า บาท จะเห็นว่าราคาต่างจากราคาประกันรายได้ที่รัฐบาลประกันข้าวเปลือกหอมมะลิ หนึ่งจุดห้า บาทต่อตัน แต่เป็นการประกันราคาข้าวในฤดูการผลิตใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องพิจารณาราคาประมาณเดือนตุลาคมอีกครั้งหนึ่ง เพราะผู้ส่งออกจะมีการโค้ดราคาข้าวขายล่วงหน้าไปยังตลาดต่างประเทศ มองว่ามีทั้งผลดีและผลร้าย กล่าวคือ ผลดีราคาต่ำลง การส่งออกฟื้นกลับมา แต่ผลเสียก็คือราคาปรับลดลงกว่าปีที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามชาวนาก็จะได้ส่วนของรัฐบาลที่จะชดเชยทุกข้าวทุกชนิด นายสุนทรกรรมการในคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท และเลขาธิการสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทยกล่าวว่า ขอบคุณรัฐบาลโดยเฉพาะท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นเจ้าของนโยบายโครงการประกันรายได้ ซึ่งวันนี้จะมีเฟสสองประกันรายได้ยางพารา คาดว่าจะเริ่มในวันที่หนึ่งตุลาคมหกสามถึงมีนาคมหกสี่ ก็ขอให้รัฐบาล เร่งนำเข้าที่ประชุมครม.ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ในสัปดาห์หน้าทันที นายเติมศักดิ์บุญชื่นประธานคณะกรรมการด้านพืชไร่สภาเกษตรแห่งชาติในฐานะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิกำหนดราคากลางชดเชยรายได้มันสำปะหลังและข้าวโพดสัตว์เลี้ยงกล่าวว่าขอขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยเหลือในโครงการประกันรายได้มันสำปะหลังและข้าวโพดสัตว์เลี้ยงให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรเพราะว่าเกษตรกรเผชิญสถานการณ์ภัยแล้งติดต่อกันมานานหลายปีจึงทำให้ผลผลิตของเกษตรกรต่ำมาโดยตลอด พอมีโครงการนี้ที่มาช่วยเหลือเกษตรกรก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้จับจ่ายใช้สอยและรอดจากโควิดมาได้เพราะโครงการนี้ และนี่ก็เป็นข่าวในวันนี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจนะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าในข่าวอื่นๆแม่บุ๋มจะรีบนำมาบอกให้กับทุกคนอย่างแน่นอนนะคะ สรุปแล้วนะคะก็คือรอเข้าครม.ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ก็คือสัปดาห์หน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของเงินประกันรายได้ของข้าวนะคะ ก็รอเหมือนกันนะคะว่าจะมีการอนุมัติข้อจ่ายในวันไหนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ